ครับดูคลิปกันจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องโลกของหวานด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับดูกันเยอะๆ ดูแล้วก็แชร์กันด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ บ๊ายบาย